สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสวนที่ซ้อมวิ่งลับย่านจอหอกัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลย สวนนี้นะครับ ตั้งอยู่ติดกับสะพานสูงบายพาสจอหอ ฝั่งตรงข้ามขนส่งจังหวัดนครราชสีมา ใครมาจากฝั่งในเมืองก็กลับรถ วนเข้าบายพาสมุ่งหน้าไปทางปักธงชัย สวนจะอยู่ซ้ายมือก่อนขึ้นสะพานสูง บรรยากาศร่มรื่น มีผู้เดินวิ่งออกกำลังกันทุกเพศทุกวัยครับ ก่อนอื่นเราก็เดินวอร์มกันก่อนสักรอบ สูดอากาศกันก่อน แถวๆที่จอดรถมีร้านน้ำดื่ม ผลไม้ และห้องน้ำบริการครับ เราสามารถเริ่มจับระยะแถวๆที่จอดรถได้เลย ส่วนนี้คิดระยะง่ายครับ 1 รอบใหญ่เท่ากับ 1 กิโลเมตร วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน บรรยากาศดีเลยครับ พื้นวิ่งเป็นถนนดำแน่นเนียนมากๆ สายถนนน่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับ วันนี้วิ่งไป 4 รอบใหญ่ คิดเป็น 4 กิโล เวลา 26 นาที และเดิน 1 รอบ ส่วนนี้จะมีเส้นทางรอบเล็กๆ ให้เลือกเดินวิ่งคูลดาวน์ได้ ตอนค่ำๆ น่าจะมีไฟจากถนนรอบๆ แต่จะสว่างพอไหมไม่แน่ใจครับ ศาลาพักผ่อนสภาพดี แต่นั่งๆก็ระวังยุงกันด้วยครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสวนซ้อมวิ่งลับย่านจอหอ ออกกำลังกายกันวันละนิด สุขภาพดีกันทุกคนครับ